เทสอีกทีค่ะ เทสอีกทีนะคะ มา ฟุ้งๆเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เข้ามานะคะ สวัสดีคนที่เข้ามาด้วยนะคะ ก็ไลฟ์นี้ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่อยากจะขอความช่วยเหลือว่า เขาไลฟ์กันยังไง แล้วก็มีคนมาดูบ้างไหม แล้วก็ไลฟ์ ช่วยไลฟ์ได้หรือเปล่า แล้วก็จะฝากด้วยนะคะว่าพรุ่งนี้นะคะ จะถ่ายทำวิดีโอนะคะ ในหัวข้อที่ว่า ในหัวข้อที่ว่า ตรวจรับบ้านด้วยตัวเองได้อย่างไร ฝากติดตามด้วยนะคะ เป็นปัญหาโลกแตกสำหรับคนที่ซื้อบ้านใหม่นะ ที่ซื้อบ้านใหม่นะคะ แล้วก็ งงๆสงสัยว่าการตรวจรับบ้านเนี่ยคือควรจะจ้างบริษัท ตรวจรับบ้านหรือว่าจะ ตรวจรับเองได้นะคะ มีอะไรที่แบบ มากมายอะไรไหม เยอะแยะอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
โอ้โห
ก็ ก็ฝากติดตามนะคะ
อะไรขนาดนั้น
ฝากติดตามรักบ้านสองหกช่องของคนรักบ้านไว้ด้วยค่ะ ยังไงวะเนี่ย